สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียน วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมกัน
มาเป็นเพื่อนกับกุ้งกิ่ง กด subscribe ติดตามช่องกุ้งกิ่งกันนะคะ
นิทานมีชื่อว่า ครอบครัวหึ่งหั่ง พร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ้งกิ่งดีใจจังเลยที่ได้กลับมาพบกันอีกแล้ว ว้าวว้าวว้าววันนี้กุ้งกิ่งมีนิทานสนุกมาฝากค่ะเป็นนิทานเกี่ยวกับครอบครัวผึ้งน้อยสุดน่ารักที่พ่อผึ้งแม่ผึ้งพาลูกผึ้งทั้งเจ็ดตัวออกไปบินเที่ยวตลอดทั้งสัปดาห์แต่ละวันลูกผึ้งได้เล่นสนุกมากมายตามดอกไม้ชนิดต่างๆค่ะ วันจันทร์เที่ยวดอกบานบุรีเล่นเก้าอี้ดนตรีหึ่งห่างหึ่งห่าง ตกค่ำพ่อเล่านิทานแม่ชวนมาอ่านหึ่งห่างหึ่งห่าง วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ้งกิ่งจะพาทุกคนไปพบกับนิทานครอบครัวหึ่งห่างที่นอกจากจะพัฒนาทักษะด้านภาษาแล้วเพื่อนๆยังได้รู้จักวันทั้งเจ็ดวัน สีต่างๆของดอกไม้ชนิดต่างๆแล้วก็ยังสนุกไปกับผึ้งน้อยที่ได้เพลิดเพลินกับการละเล่นอีกเจ็ดอย่างด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
ครอบครัวหึ่งห่าง ครั้งหนึ่งครอบครัวผึ้งน้อยบินลิ้วตัวลอยหึ่งห่างหึ่งห่าง ดีใจบินโฉบบินเฉี่ยวพ่อจะพาไปเที่ยวหึ่งห่างหึ่งห่าง เจ็ดตัวไปเที่ยวเจ็ดวันพี่น้องกอดกันหึ่งห่างหึ่งห่าง ดีใจไม่รีไม่รอกอดแม่หอมพ่อหึ่งห่างหึ่งห่าง วันอาทิตย์เที่ยวดอกชบาเล่นหมอนซ่อนผ้าหึ่งห่างหึ่งห่าง พ่อแม่ยืนดูบนกลีบแดงนุ้งนิ้งน้องแน้งหึ่งห่างหึ่งห่าง วันจันทร์เที่ยวดอกบานบุรีเล่นเก้าอี้ดนตรีหึ่งห่างหึ่งห่าง ตกค่ำพ่อเล่านิทานแม่ชวนมาอ่านหึ่งห่างหึ่งห่าง วันอังคารเที่ยวดอกพวงชมพูกระโดดเชือกคู่หึ่งห่างหึ่งห่าง พ่อแม่บินเก็บน้ำหวานมาทำอาหารหึ่งห่างหึ่งห่าง วันพุธเที่ยวดอกบัวเขียววิ่งปลอวิ่งเปี้ยวหึงห่างหึงห่าง ก่อนนอนพาลูกไหว้พระนะโมตัสสะหึงห่างหึงห่าง วันพฤหัสเที่ยวดอกพวงแสดพากันตีแบดหึงห่างหึงห่าง ตีข้ามเกสรไปมาหน้าหลังซ้ายขวาหึงห่างหึงห่าง วันศุกร์เที่ยวดอกพยับหมอกเล่นโออาน้อยออกหึงห่างหึงห่าง พ่อแม่นั่งใบไขว่ห้างมองลูกข้างล่างหึงห่างหึงห่าง วันเสาร์เที่ยวดอกอัญชันเล่นรีรีข้าวสารหึงห่างหึงห่าง พ่อแม่ร้องรีรีข้าวสารสดใสเบิกบานหึงห่างหึงห่าง เจ็ดตัวเที่ยวทั้งสัปดาห์กลับรังเริงร่าหึงห่างหึงห่าง พ่อแม่พาลูกผึ้งน้อยบินลิ้วตัวลอยหึงห่างหึงห่าง
ว้าว นิทานเรื่องนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เป็นผล
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้รับชมนิทานกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของครอบครัวนะคะ ครอบครัวหมายถึง สมาชิกตั้งแต่สองคนขึ้นไป อยู่ร่วมกันภายในบ้านเดียวกัน ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของบ้าน ช่วยกันออกค่าใช้จ่ายภายในบ้าน สมาชิกในครอบครัวรักใคร่ กลมเกลียวกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ
มาเรามาดูบุคคลในครอบครัวมีใครบ้างนะคะ ปู่ ปู่คือพ่อของพ่อนะคะ ย่าคือแม่ของพ่อ เราเรียกว่า ปู่ย่า ตาคือพ่อของคุณแม่ ยายคือแม่ของคุณแม่นะคะ เราเรียกว่าตา ยาย พ่อแม่คือพ่อแม่ของเรานะคะ ลุง ป้า คือพี่ของพ่อและพี่ของคุณแม่นะคะ เราเรียกว่าลุงป้า น้า คือน้องของคุณแม่นะคะ อา คือน้องของคุณพ่อนะคะ เราเรียกว่า น้า อา พี่สาว น้องสาว พี่ชายน้องชาย และตัวฉันเองนะคะ คือตัวเรานะคะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็บุคคลในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ เอ๊ะ คุณครูอยากรู้ว่า แม่กับพ่อ แม่กับพ่อของพ่อเราเรียกว่าอะไรคะครูจิ๋ม
ปู่กับย่าค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วถ้าแม่กับพ่อของแม่ล่ะคะ
เราเรียกว่าตากับยายไงคะคุณจุ้ม
เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวของนักเรียนส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครอบครัวของคุณครู มีพ่อ มีแม่ มียาย มีลุง มีป้า มีน้องสาวค่ะ ทุกคนในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันดีค่ะ แบบยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ เด็กๆอัดคลิปสั้นๆ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ